สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะมาวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับโปเกมอนซอสนะครับ Extreme Randomizer Nuzlocke นะครับมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถล่มกับหัวหน้ายิมที่ หก กันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอเช็คอะไรหน่อยครับมีน้องคนหนึงบอกว่าผมเอาช่องว่าแล้วจริงด้วยผมเอาโคนันเข้าช่องลิฟต์ครับเดี๋ยวนะอ่ะโอเคแก้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโคนันไม่อยู่ในช่องลิฟต์แล้วนะครับ <laughs> ไม่น่าเป็นคนตายเลยโคนันโอเคเดี๋ยวผมจะเอาทีมจริงจังไปเล่นนะครับก็เออเอาโคคุชิโบ เอาไงดีวะ มันอีกกี่เวลอ่ะอย่าดูก่อนแล้วกันนะฮะ อืมเอ้ยจะอัพแล้วนี่นะ เอาให้มันอัพก่อนแล้วกันนะครับอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไร ตอนเข้ายิมมันเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับงั้นต้องออกมาตีข้างนอก มีทางเดียว มีตัวให้ตีไหมเนี่ย มีตัวเล็กๆอ่ะ เออเนี่ยไอเนี่ยตัวใหญ่สุดละ มาพากันเร็วต้องตีอีกทีนึงอ่ะถึงมันจะตายอ่ะเฮ้ยลูกเห็บกัดหน้าตายแล้วล่ะ ตายปะ เรียบร้อยครับ อี พี น่าเยอะนะมันร่างสองฮากาเนลตัวใหญ่ด้วย โอเคครับอัพแล้ว เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเหรอ What จริงเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อนละกัน เออจริงๆมันมีตัวตีกี่ตัวเนี่ย ไอ้ลอล่าก็เล่นได้ระหว่างทางนะ อ่ะเอาโคคุชิโบเก็บก่อนนะครับแล้วก็ใส่มินาโตะเข้ามานะฮะมันไม่มีตัวที่เรียกว่าเลเวลสูงกว่าลอล่าแล้วนะครับต้องเอาลอล่าเข้าตี้นะครับ <laughs> เอาละมาลอล่ามา อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลำดับด้วยแล้วกันเอาแบบเกมไวเอาชิโดขึ้นครับมาชิโดขึ้นเอาชาโคเอาชาโคติดดีโอนะครับ ส่วนลอล่านะครับลอล่าก็ต้องติดหน่อยนะครับไอเทมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะปางตายได้ โอเคไป บอกว่าลอล่าจะไม่เลือกว่าอ้าวชนอะไรวะเนี่ย ชนฮากาเนลเอาละครับเข้ามาที่เมืองนะครับเซอร์เชสเตอร์แล้วก็เดี๋ยวเข้ายิมเลย ยาเราน่าจะพร้อมนะครับไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วไป ยิมหิน นะฮะยิมหิน อ่าฮอป ครั้งนี้ฮอปกลับมาเพราะความพ่ายแพ้ นี่คือตามเนื้อเรื่องนะ ของจริงอ่ะไม่รู้ว่าจะโหดตามเนื้อเรื่องหรือเปล่า มา มาเดี๋ยวเราจะไปสู้กับจอร์ดี้นะฮะ <laughs> ชอบชื่อจริงๆ เอาละครับ นี่สู้กี่คนอ่ะลูกยิม น่าจะสามคนแล้วมั้ง โอ้แล้วอันนี้น่าจะนานด้วยดิหมายถึงว่าผมกว่าจะเข้าไปถึงมันต้องผ่าไอ้พวกหลุมทรายอะไรอย่างเงี้ย ล่วงบ่อย เล่นกี่รอบก็ล่วง ไม่เคยจำได้อ่ะ เอาไปครับคุณรักครับพี่ปีครับ โอเคมา มาครับคนแรก ส่งแซนครับ แซมปัง แซมปัง แซมแพน เคยเจอเนอะ ใช่ เราเคยเจอมาแล้ว เอาไปครับ Boom Burst เฮ้ย เร็วกว่าอีกเหรอ Flame Charge Boom Burst ครับ แตกครับ ชอบจริงท่าใหม่ Boom Burst ไปไปกันต่อ อ่า ต่อไปช่วงที่สอง ทางไหนวะ โอเค มา คนที่สองครับ อะไรอะ เพโลรีม มา ปาดคอมัน เอ้ย เรียบร้อยครับ เก็บง่ายๆ ไม่เป็นไร ไปเก็บอีกคนนึงก็ได้ น่าจะ น่าจะอัพแล้วมั้งผมว่า เอามาครับ คนที่สามครับ ลอร่าน่าจะได้เปลี่ยนก่อนสู้กับหัวหน้ายิมนะ เฮ้ย ฮิดารุมะกาล่า อะไร โปเกมอนธาตุไฟ เอาไฟเหรอครับ เอาไปครับ น้ำครับ เฮ้ย เร็วกว่าอีกเหรอ Attack Order ขำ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  เอาน้ำไปครับ นี่เน่ หืม ตัวนี้ อี พี น่าจะดีมากๆ ใช่ไหม ขอพันหนึ่ง เยอะแล้ววะ ยังครับ ยังไม่มากพอครับ ไป ไปกันต่อครับ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะฮะ บอกเลยว่าก็จำไม่ค่อยได้นะครับ จำไม่ค่อยได้ครับ แต่วิ่งยาวเลยครับ <laughs> ตรงนี้ติดบ่อย ติดบ่อยกว่าหนึ่งกับสองอีก มาเวนดี้ เวลโอ ไซส์ไม่บิ๊กเลยอ่ะ ไม่เคยเจอเนี่ย บูมเบิร์ดครับ มาแตกไหมเนี่ย อย่าเป็นหินเหล็กก็พอ ใช้ได้อุ้ย อ๋อมันใช่ว่ะ แต่ว่ามันบางเหรอ ยังไม่อัพครับ มีคนหนึ่งรออยู่ไหมเนี่ย คืออยากให้มันอัพก่อนไง อยากให้ลอร่าเปลี่ยนร่างก่อน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่ลงอยู่แล้ว เลเวลมันไอ้นี่อยู่แล้ว อ่า มันเท่าไหร่ สี่สิบกว่าโอเคครับ ผ่านครับ ล่วงไปสามเลย แล้วก็เดี๋ยวผมเอา เอ่อ ดีโอนะครับ คู่กับชิโดแล้วกัน ดูน่าจะ safe ที่สุดแล้ว <laughs> safe จริงนะ เอาละ ผู้ท้าชิงครับ ถึงแล้วนะครับ มาเราได้เจอกับเขาคนเดิมนะฮะ จอร์ดี้ครับ แม่ของเขายังเป็นที่นึกถึงตลอด ไป อยากเล่นนะ อยากเล่นภาคชิวอะ แบบแรนดอมบ้าง เพราะว่ายิมนี้จะเป็นยิมน้ำแข็งเป็น เป็นแม่ของจอร์ดี้จริงๆ <laughs> ชอบ ชอบชื่อ ชอบชื่อแล้วก็เรื่องราวที่มันเหมือนจะเกี่ยวโยงแต่ไม่ อ่ะว่า วันนี้คุณมีอะไรมานำเสนอไหมครับ บอกเลยทุกคนต้องคาดหวังมากเลย ว่าจะต้องเจอแบบเข้มๆ เออ แต่มันจะสุ่มเข้มหรือเปล่าเนี่ยสินะ มาครับ เปลี่ยนท่านั่งเลย โกโก้ อ่ะส่งเลยครับ เฮ้ย นี่มันเหล่าศพนี่หว่า <laughs> เหล่าศพโนบิตะครับกับกาโอ โนบิตะหรือจิแลนมันอีมันเป็น shiny เรารู้อยู่แล้วครับเลเวลสี่สิบเก้าครับ โปเกมอนแมลงผีนะครับ แล้วก็ไฟแมลง โอ้แมลงทั้งคู่ เอ้ย เราเพิ่งรู้ว่าเราเล่นแมลงเยอะนะเนี่ย นี่ยิมแมลงเหรอ อ่ะ ใช้ท่าน้ำครับ ปาดคอไปที่ เอ่อ ตัวของกาโอนะฮะ ส่วนเราครับ สเปกทัลตีฟครับ ตีไปที่ นี่เลยฮะ โนบิตะครับ บอกเลยถ้าไม่ใช่เราเล่นมันไม่โหดหรอก เฮ้ย ทำไมอะ โฟกัสเซต what บักบักครับ โอ้แมลงคืน โอ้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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ อันนี้ตีก่อนครับ กาโอน่าจะไม่รอดครับ
何？
เนี่ยทำไมกาโอมันเก่งกว่า เออ ก็ว่าเราไม่สังเกตว่า มันไม่มีฟิลพืช ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เติมยาก่อนครับ อันนี้เก็บไอตัวด้วยก่อนข้างๆก่อนดีกว่า ดูแล้วน่าจะอันตราย อ่ะไพโรบอลครับ อ่ะเติมยาก่อนครับ จิโร่ยังมีนี่อยู่ไงยังมีโฟกัสแซสอยู่ อ่ะไพโรบอลครับเดโอเอ้ย โอเคครับ เก็บไปได้ฮะ ไอ้นั่นแม่งต้านน้ำเฉยเลย เพราะว่าเราต้องใช้ท่าหินฮะ มินาโตะครับ ไฮโดปั๊มครับ มินาโตะนายเล่นกายไม่ใช่เหรอ เออ นายเล่นกายไม่เอา อ่ะ อุซุอิครับ ดีมอีเทอร์ครับ ไม่มีท่าหลับไม่ใช้ครับ ชิโนบุห้าสามครับ ลอร่าสี่สิบสาม มูนไกส์บีม <laughs> ว้าว โห ตายหาแล้ว เอาอะไรออกไปเนี่ย <laughs> เอ่อ ท่าน้ำเราไม่ค่อยมีเนอะ แต่ไฟมีแล้ว อ่ะ เอา Flamethrower ของครับ สองจิตสองใจ ไม่รู้ว่าร่างพัฒนาร่างสุดท้ายมันจะเป็นกายภาพหรือเป็นเวทอะดิ ดับเบิลเอครับ โอ้ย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 แรงอยู่นะเนี่ย รีคอยครับ ลาติอาร์ต มาแรงด้วยไหมเนี่ยลาติอาร์ตเนี่ย โอ้เล็กแดดด้วยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าวะ ทำไมมันส่งอันนี้มาก่อนโอ้ห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ โปเกมอนหินแมลงครับ หินแมลงอ้าวแพ้เหล็กดีครับ ใช้ท่าน้ำตีไม่ได้ อ่าบูเบิร์สครับ เฮ้ย ลาติอาร์ตมันจะเร็วกว่าปะวะ ไม่เริ่มเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ขอยาอีกขวดนะครับ ผมจะไม่ให้ชิโร่ตายง่ายๆอ่ะซันซิลไตครับไปที่ลาติอาร์ตครับคูณสี่เลยฮะ ขอให้เร็วกว่าทีเถิด เฮ้ยมันเร็วกว่าเหรอ เชลแท็บ มันต้องตาย <laughs> มันต้องตายไป เออ อ ถ้ามันไม่ตายอะมันสะท้อนเรียบเลย ดับเบิลเอครับ โอ้ยังใส่ไปที่ชิโร่ครับ ส่งอะไรครับเนี่ย จูนาบ้าเหรอ อาซาซาเลเวลห้าสิบ อ่ะบูมเบิร์ดนะครับ ไอ้นี่ไม่น่ามีอะไรมั้ง อ่าใช้ ไพโรบอลครับ นี่ว่ะ มันไม่มี buff เนอะ ไพโรบอลครับไปที่ จูเทลิสครับ โอเคขอบคุณมากครับสำหรับแดงครับปฏิอาร์ต บูมเบิร์สครับ มา แรงพอเปล่า ไม่ว่ะมันเป็นเหล็กเหรอเหล็กหรือหินน่ะ ทอสุนเวฟ โอ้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 เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ชิปเปลี่ยนตัวไม่ได้ครับ <laughs> ไม่อีเวนทัลอืมเปลี่ยนตัวไม่ได้ต้องฆ่ามันก่อนสินะเนี่ยเติมเลือดครับชิโร่ ดีโอไม่มั่นใจว่ะ เฮ้ยชิบะ ไปกดเติมเลือดให้ชิโร่สองรอบโอ้ชิบหาย turn ฟรีมากเลยอะ Meteor Mash โอ้ ฮะ ตีสองครั้งเหรอ Parental Bond นี่หว่า ฮะ teleport What แล้วมันออกทำไมเนี่ย โอ้บาโดเล็ก อืม อืมใช้นี่ด้วย เฮ้ย บาโดเล็กเป็นตัวสุดท้าย ผมว่ารอบนี้มันน่าจะแปลง เพราะว่ามันเหลือสามตัวท้ายแล้วไอ้ไอ้นั่นมันไม่แปลง แถมเลเวลสูงด้วยห้าสิบเอ็ดน่าใช่ อ่ะถ้างั้น เมื่อกี้มันใช้ท่าแล้ว เอาเติมปั๊มปั๊มเลือดดีโอก่อนครับ เดี๋ยวมันต่อชาร์จชิลมางั้นแปลงแม็กเลยครับเอ่อใช้ แม็กผีครับ มันต้องแปลงแน่ๆผมว่านะมันต้องแปลง มาผมแปลงก่อนละ มาดิโอ ว่าไปเมื่อกี้ผมยังไม่ดูท่ามันเลยปะวะ มันน่าจะไม่มีท่านะตัวเนี้ย หมายถึงว่าเรายังไม่เจอหรือว่ามันจะปรากฏให้เห็นเลย น่ะมาแล้วบาโดเล็กจริงด้วยครับ มันมีเคียวด้วยเหรอไม่มี <laughs> จีแม็กมันไม่มี มา เท่จริงผมชอบตัวนี้มากเลยตอนปลาตอนขว้างลูก บาโดเล็กครับ ออร่าสีฟ้า เออว่ะออร่าสีฟ้า เออเพิ่งสังเกตว่ะ พอเราเป็นสีแดงปกติจะเป็นสีแดงหมดเลย อ่ะไม้แผ่นซึมครับเก็บมันก่อนเลยฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับ อ่ารถดีฟเธอหน้าตัวแตกแน่ อ่าดีโอห้าห้าครับ ชาโดโบนครับดีโอ ผมเราเรามีสเปกตรัลตีฟแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอา ขอบคุณมากสารท่าดีๆ รู้สึกดีที่เราเติมเลือดไว้นะครับ <laughs> แถมมาลดดีฟคืนด้วย เดี๋ยวนะไอตัวต่อไปอะดิอีเวนทัลอะ โอ้ my god เอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ผมว่าผมเติมเลือดช่วยดีโอดีไหมเนี่ยจริงเหรอใครเหล็กวะ นี่เหรอ อ๋ออีเวนทัลครับโปเวอร์แฟรี่ <laughs> อันนี้เราไม่รู้ท่านะ อืม งั้นค่าอีเวนทัลก่อนดีกว่าครับ มันชัวร์กว่า อ่ะเติมเลือดครับ ต้องไม่มีศพครับต้องไม่มีศพ วันนี้ไร้ศพ แตก เฮ้ย ไม่ตายเอ้าชิบหายแล้ว อย่าตอดเลือดดีโอนะ บูโทสวิงโอตีมู ดีโอโดน มันผี ชิต โอ้ยโอ้ยรับได้รับได้โอ้ นึกมันจะตีแรงมากๆเลยนะ โหยเนี่ยแม่งต่อเลือด ลดดีไปสองครับแดดหมดยังไงยังไงก็ต้องเติมเลือดครับงั้นเราแม็กซ์ตีอีกทีนึงครับ อีเวนทัลมี Brutal Swing มี Teleport โชคดีจริงๆ <laughs> ที่มันไม่ได้แบบว่าเอามาตีชิโดอ่ะ คือบาโตเล็กมันเล็งแต่ดีโออ่ะเห็นว่าแพ้ท่าถ้าเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นท่าพลังจิตนะเรียบร้อย ชิโดโดนตีแน่นอน แม็กนัคเคิล ออก มีแม็กนัคเคิลด้วยอ่ะ เหลือหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ใช่โฟกัสแซดนะ นี่คือพลังแห่งโชคชะตา เหลือหนึ่งครับชิโร่ไม่ตายง่ายๆ เอาล่ะโอเคมัวพอละ เปลี่ยนตัวได้ป่ะใช่ป่ะ เปลี่ยนตัวได้แล้วอ่ะชิโร่กลับมา เอาชิโร่บูมาฮะ อันนี้ไม่รู้ท่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ผีไปไม่เข้าใช่ป่ะ อ่ะลองซันซิลไตครับ เมื่อกี้มันโดนธาตุมืดไปอ่ะตอนบูทัลทวิงอ่ะบัตเล็กก็โดนแค่เท่าเดียว อย่างนั้นก็ไม่ใช่ท่าผีท่าพลังจิต เราเลยชิวครับ ไปครับซันซิลสไตครับ ยิง เราตีเอ้ยไม่เข้าเหรอ เดมพัน อุ้ย ชื่อบุถึกว่ะ โคตรถึกเลย เอาล่ะ Dragon Energy ครับเห็นนะ มันเราใช้ท่าเหล็กไปมันไม่เข้าผมว่ามันอาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะน่าจะเป็นเหล็ก อ่ะ ใช้ท่านี้กันอ่ะแล้วก็ใช้ไพโรบอลครับ อ่ะไป โอเคเรียบร้อยครับ โอเคชิโร่ห้าห้าครับชิโร่ครับโบบีก yes เดี๋ยวนะชิโร่ <laughs> ไม่มีสองท่าเลยอ่ะ โอ้แต่ว่ามันแม่งกายภาพแรงสองเท่าก็ดีกว่านะเอาโฟตอนออกนะครับโฟตอนออกอ่ะโบบีเข้าไปครับ ยังไงต่อให้เป็นต่อสู้พลังจิตก็เถอะแต่ว่า มันก็เปลี่ยนท่าได้อยู่ดีตอนมันโจมตี มีท่าสองฟอสซิลสุดเทพ ไปครับลอล่า ขอเป็นร่างสุดท้าย ออก <sighs> มังกรพิษ มีท่าอะไรไหม บิซี่เทเรน แต่ขอขอดูอบีหน่อยดิ Ability Sniper ครับ ไปครับ อันนี้เปลี่ยนร่างเลย ความนี่ป่ะ ความเชื่องป่ะ เอ้ย มันไม่ได้ร่างใหม่อ่ะ โอเคก็ จี จี ครับ จี จี วันนี้ไร้ศพนะฮะ ไร้ศพ Easy อะ Easy Easy อี พี เอาละครับ วันนี้ครับก็จบลงแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เสียสักศพนะครับ แล้วการเปลี่ยนร่างที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ของลอร่านะครับ <laughs> ก็ยังคงอยู่ต่อไป เอาละครับ วันนี้เราจะพอเพียงกันแค่นี้ เอ้ย เพียงพอ เอ้ย พอเพียง เอ้ย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอาละ ไว้เจอกันใหม่ครับ ใน part หน้าครับว่าลอร่าจะเปลี่ยนร่างเป็นตัวอะไรนะครับ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ